สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตจัดโปรนะครับในช่วงเดือนธันวา2567 นี้นะครับนะโปรนี้นะฮะต้องบอกว่า ถึงไม่เกินวันที่ 31 ธันวาปีนี้เท่านั้นนะครับท่านใดที่หา 4 Wheel อยู่ขอจัด โปร 3 คันนี้เลยนะครับบอกเลยไม่ควรพลาดนะฮะรับรองถ้าท่านพลาดโอกาสนี้นะฮะก็ น่าจะหายากแล้วนะครับในราคานี้นะครับอ่ะนะฮะเริ่มตั้งแต่ 4 Wheel นะครับเราจะจัดโปร 4 Wheel 3 คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นแคปแล้วก็ 4 ประตูอีก 2 คันนะครับจะมีต่างค่ายมิตซูโตโยต้านิสสันนะครับคันนี้ Strada ปี 2547 นะครับออฟโรด 4 Wheel ยกสูงลงเล่มเรียบร้อยมีชุดโช้คให้ยกชุดยกคุณภาพดีนะครับการขับไม่โคลงเคงยางใหญ่นะครับนะฮะคันนี้ก็สีสันสวยนะฮะเดี๋ยวปัดเงาให้ใหม่เพราะว่าก็จะมีริ้วรอยบ้างเป็นรอยขนแมวนะครับที่มีการล้างบ้างหรือว่าผมขี่เข้าป่าบ้างนิดหน่อยนะครับคันนี้นะครับปี 45 เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับวิศวะรับรองการยกสูงให้แล้ว 4 Wheel ดีไม่มีปัญหานะครับเฟืองท้ายเป็นติดแล้วนะครับก็คือปั่นคู่นั่นเองนะครับคันนี้นะครับก็อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ล้างออกแล้วสวยนะครับมีชุดแต่งออฟโรดมาให้เป็นล้อเป็นกันชนเป็น roll bar นะครับเป็นกันชนหน้าชิ้นใหญ่แล้วนะครับนะฮะสี two-tone สวยๆแบบนี้นะครับชัดทรงชัดซีดีไม่มีผุไม่มีดามอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้นะฮะเอาไปนะครับ เดิมราคาของเขาอยู่ที่ 209,000 บาทนะฮะเดิมนะฮะอันนั้นคือราคาเดิมนะครับ ปัจจุบันเอาไปในราคา นะฮะในช่วงสิ้นเดือนธันวานี้นะฮะก่อนถึงวันที่ 31นะฮะไม่เกิน 31 ธันวาว่างั้นนะครับอยู่ที่ราคา 189,000 บาทนะฮะ 189,000 บาทนะฮะของเหลวต้องไปเปลี่ยนเองแล้วนะครับราคานี้ผมไม่เหลือกำไรแล้วต้องมารับเองนะฮะแต่ถ้าอยากให้เปลี่ยนก็คุยกันได้นะฮะในราคาเดี๋ยวผม คิดค่าใช้จ่ายให้ส่วนจัดทรงนะฮะก็ ต้องเป็นราคาที่เพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าปรับลดลง 20,000 แล้วนะครับจาก 209,000 เหลือ 589,000 นะครับผมนะฮะเล่มพร้อมโอนนะฮะก็คันนี้สวยๆเลยนะครับนะฮะเอาไปใช้ยาวๆเป็นปั๊มสาย 2008 มีอินเตอร์เทอร์โบแรงม้าแรงบิดเหลือเยอะๆนะครับผมคันนี้นะครับ แล้วก็มาคันถัดไปคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 Vigo ปี 2548 นะฮะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อเช่นกัน เล่มเอกสารพร้อมโอน ยางใหม่ 4 เส้นบาโวเพิ่งเปลี่ยนนะครับ วิ่งยังไม่ถึงแค่ไม่ถึง100โลไม่ถึง50โลด้วยซ้ำก็คือผมเปลี่ยนแล้วก็เอามาจอดเลยนะครับ สีสันรถได้เดิมบางเป็นสีเดิมสวยนะฮะต้องมาดูภายในสวยคันนี้นะเครื่องยนต์ดีสะอาดสะอ้านเป็นเครื่องยนต์120แรงม้า 2,500 ซีซีนะฮะมีไฟตัดหมอกมีพวก ทุกอย่างนะครับมี roll bar กันชนท้ายใหม่คิ้วล้อฟิล์มสวยแอร์เย็นเครื่องดีภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้นะเอาไป จากราคา 299,000 ราคาเดิมนะครับ 299,000 เอาไปเลย 269,000 บาทนะฮะ 269,000 บาทนะฮะราคานี้ไม่รวมเปลี่ยนของเหลวไม่รวมจัดส่งถ้าจะให้เปลี่ยนของเหลวก็คิดตามค่าใช้จ่ายถ้าจะให้จัดส่งก็ต้องคิดตามระยะทางของทีมงานที่จะจัดส่งให้นะครับ ต้องมาลองเองทั้ง3คันมารับเองนะครับนะฮะถ้าอยากได้ราคานี้ 269,000 บาทจาก 299,000 คันนี้ถือว่าลดเยอะนะครับลดลงมา 30,000 เลยนะครับ ก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมนะฮะ ก็ หาโฟร์วิวอยู่รับรองไม่ผิดหวังสักคันนะครับรถดีทุกคันนะครับนะฮะเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันการโอนย้ายให้เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาคันนี้ของค่ายนิสสันกันเลยนะฮะคันนี้นิสสันฟรอนเทียปี 2545 นะครับเป็นโฉมสุดท้ายนะครับในตัวหน้าตัวนี้ก่อนที่จะเป็น ถ้าเป็นถัดไปนะครับจะต้องเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ZDI ฝาแดงที่เป็น 4 wheel นะครับตัวนี้ 2,500 จะเป็นรหัส TD25 นะครับเป็นเครื่องยนต์ปั๊มสายนะครับนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ดีมากนะฮะตามที่ผมเคยขายเคยใช้ดีมากในเรื่องของไม่จุกจิกนะฮะเรื่อง การสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับนะฮะถือว่าอยู่ในระดับที่เรายอมรับได้นะครับคันนี้เป็นไดเรกนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ที่ยังไม่ใช่คอมมอนเรลไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้าไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้านะครับนะฮะตัวนี้เป็นปั๊มสายอยู่ สีสันคือยังเป็นสีเดิมนะฮะจะมีเพียงแค่จุดนี้นะครับที่ผมไปเก็บนะฮะถ้าเคยดูคลิปก่อนนะฮะจะมีลักยิ้มแถวนี้แต่เก็บก็คือเก็บจุดตรงนี้เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นยังเป็นสีเดิมพวกนี้ด้านบนยังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่แค่เก็บจุดเฉยๆนะครับนี่ครับสีสันเดิมบางทั้งคันนะครับผมคันนี้นะฮะ ล้อยางนะฮะก็เป็นขอบ18อยากสวยก็ ไปเปลี่ยนยางออฟโรดเอานะครับผมนะฮะนี่ครับสวยๆนะครับคันนี้สมบูรณ์แบบรถมือเดียวนะครับรถคนแก่ใช้คันนี้นะฮะ ก็รับรองไม่ผิดหวังสักคันนะฮะในส่วน3คันนี้ส่วนราคานั้นนะฮะมาฟังกันนะฮะราคาคันนี้จาก 169,000 บาทนะฮะฟังนะ 169,000 บาทนะฮะ เอาไปในราคา 149,000 บาทนะฮะ 149,000 บาทลดไปเลย 20,000 นะฮะก่อนนะฮะภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับปีหน้า ขอปรับในราคาเดิมนะฮะต้องขออภัยด้วยถ้ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่อยู่ก็ดีใจด้วยสำหรับท่านใดที่ได้ไปนะครับนะฮะ ราคาจาก 169,000 เหลือ 149,000 บาทของเหลวต้องไปเปลี่ยนเอาต้องมารับเองนะครับถ้าอยากให้เปลี่ยนของเหลวก็เหมือนกันนะฮะก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจัดส่งก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะสีสันรถสวยเดิมบางทั้งคันท่านใช้ไปอีก10 ปีสีก็ยังเงาวับแบบนี้นะครับปัดเงาขึ้นสีเดิมบางนะครับ มีตำหนิแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองไม่เยอะนะครับคันนี้นะฮะยังคงเป็นสีเดิมนี่ครับก็จะมีลักยิ้มรอขูดขีดนิดหน่อยฟิล์มสวยทั้งคันภายในเบาะสวยนะครับผมนะฮะ 149,000 นะฮะสำหรับ Nissan Frontier ส่วนค่าย Toyota Vigo ก็อยู่ที่ 269,000 4 Wheel นะครับนะฮะถ้าจะซื้อรถนะฮะ ซื้อเป็น 4 Wheel เผื่อไว้ได้ใช้งานขายง่ายนะครับแล้วก็นะ ไปที่ไหนมาไหนไปง่ายสะดวกไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยนะครับข้อดีของเขาคือแบบนี้นะครับ D4D นะฮะถ้าเป็นตัวนี้อย่างน้อยๆก็ประมาณ 230,000 240,000 คันนี้ได้ 269,000 นะฮะ ขยับปรับเงินอีกแค่ 2-3 หมื่นได้วีโก้เลยนะครับ นะฮะส่วนค่ายมิตซูบิชิคันนี้จาก 209,000 ก็เหลือ 189,000 บาทนะครับผมนะฮะไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเยอะท่านซื้อรถ 4 Wheel คันหนึ่งแคปนะฮะ120,000 130,000นะฮะกว่าที่จะทำมาขนาดนี้หมดเป็นแสนนะครับ เฉพาะการยกก็หมดเป็นหมื่นกว่าบาท แล้วก็ต้องมาใส่เรื่องของโช้คนะฮะเพื่อรถไม่โคลงเคงขับง่ายนะฮะแล้วก็มาทำเฟืองท้ายติดมาใส่ชุดล้อหาใส่นี่ก็หลายหมื่นนะฮะชุดกันชนหน้ากันชนหลังนะพวกนี้เยอะแล้วก็คันนี้ก็คือได้สีสันสวยนะครับนะสีสันสวยเงาวับนะฮะต้องมาดูมาลองขับทุกคันนะฮะผมสามารถให้ลองขับได้เลยไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบถนนธรรมดา หรือถนนออฟโรดนะครับ on road off road มีที่พอให้ลองได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าที่โหดนักหนานะฮะมากมายเหมือนกับรถออฟโรดที่เขาแต่งเยอะๆ อันนั้น มันไปไม่ได้ขนาดนั้นนะครับนะเอาแค่นี้นิดหน่อยจริงๆ เราไม่ได้ใช้หนักขนาดนั้นถ้าไปใช้งานหนักขนาดนั้นต้องเป็นการแต่งพิเศษนะครับผมนะฮะอ๋อประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะ มิตซู 189,000 โตโยต้าวีโก้ 269,000 นิสสันฟรอนเทีย 149,000 สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับนะท่านใดทันก็ดีใจด้วยนะครับ ได้รถดีๆไปนะฮะติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 ID Line 094 475 4441 นะครับ อยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองไหม ถ้าไม่มีติดนัดติดจอง ผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะเราจะไม่รับนัดสายซ้อนต้องขออภัยนะครับ นะฮะถ้าท่านมาถึงจะผมนัดลูกค้าแล้วท่านมาทีหลังนะฮะมาดูรถก่อนก็ไม่สามารถที่จะขายให้ได้ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ต้องให้เกียรติท่านที่นัดแล้วนะครับนะฮะท่านแรกมาถ้า จบไม่จบค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะฮะก็โทรมาได้แล้วก็ ID Line ผมก็คือ 0944754441 นะครับก็เป็น ID Line ด้านล่างผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นเท่านั้นนะทักมาหรืออยากเร็วก็โทรมาได้เลยครับผมรอรับสายอยู่ตลอดเวลานะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ